เรามาดูห้อง ใหญ่ของโรงพยาบาลกรุงเทพกันนะคะ นี่เป็นห้องที่เป็นบริเวณเตียงของน้องพริมค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น บริเวณที่นั่งทานข้าว แล้วก็ เตรียมอาหารนะคะ ในสองส่วนนี้ก็จะมีทีวีทั้งสองส่วนเลย แล้วก็มีมุมไว้แต่งตัวค่ะ มีเก้าอี้ ไฮแชร์สามเหลี่ยมมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ค่ะ นี่ประตูทางเข้านี้ค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำ อย่างนี้ค่ะ น้องพิมบอกว่าน้องพิมชอบห้องใหญ่มันเป็นยังไงนะคะ ห้องใหญ่มันเป็นยังไงคะทำไมถึงชอบ
มัน ใหญ่แล้วก็กว้างค่ะ
อ๋อ มันรู้สึกสบายกว่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ รอบนี้น้องพิมป่วยเป็นอะไรคะ หลอดลมอักเสบกับติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะ ขอให้น้องพิมหายไวๆนะคะ ค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพ่นยานะคะ ตอนนี้ชื่อว่าท็อฟฟี่ค่ะ
พ่นแล้วสบายจมูกไหมคะ
เย็นๆค่ะ
มันเป็นยังไงลูก สูด
มันเย็นจมูกค่ะ
สูดเข้าไป
ต้องสูดเยอะๆค่ะ
สบายไหม ทำแล้วสบายไหมคะ สบายขึ้นหรือยังไงคะ
สบายขึ้นค่ะ
ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายยังคะ
บ๊ายบายค่ะ